สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาอาหารมื้อกลางวันแล้ว เราจะไปหาทานก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วก็โค้ชอ้อนะคะ จะพาไปกินทุเรียน 5 บาท 20 บาท 25 บาท เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอยู่จริงไหมทาดา บาย บาย <laughs> พร้อมอาวุธกระเป๋าครบมาก ไปไหนนี่
Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby.
มาแววมาแววนะคะ อยู่ในระหว่างเส้นทาง จะไปทานมื้อกลางวันกันนะคะ ที่ถนนพระยาสัจจานี่แหละนะคะ ถ้าใครอยู่ที่ชลบุรีจะต้องรู้จักถนนเส้นนี้นะคะ
รอเรือชัดมากจ้ะแม่
ชัดร่างนะคะ เป็นแหล่งลอลิงลอลิง
แรง
<laughs> รอเรือเยอะไปหน่อยค่ะ เป็นแหล่งเรียกว่าได้ว่าจะถนนทั้งสายนะคะ เป็นแบบร้านที่แบบร้านอาหารเยอะมากบอกเลยนะคะสำหรับใครที่ชลบุรีเอาโค้ดมึงโค้งดีๆหน่อย
<laughs> อ้าวชลบุรีบางคนเขาก็จะเรียกเส้นนี้ว่าเมืองใหม่อะนะ
โค้ดดูกล้อง
<laughs> คือว่าตอนนี้ส้มมีปัญหากับการใช้
โค้ดมึงขับรถดีๆเถอะ
กับกิมบอลมากเพราะว่าใช้ไม่เป็นนะไม่ใช่ความผิดของมันนะเป็นความผิดของเราเราใช้มันไม่เป็นนะคะ
เหรอโอ้โหหนักก็หนักหลังกูปวดแล้วเนี่ย
ขี้บ่นวะ
นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปซ้ำรอยที่ร้านพริกขี้หนูนะคะแล้วก็เดี๋ยวโค้ชจะพาไปดูทุเรียนนะคะที่หลายๆคนแบบว่าเอ้า เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นอะไรตั้งแต่เธอบอกว่ามันจะจับคนมันจับฉันที่ไหนแล้วเนี่ย
ก็มัน <laughs> ขับอยู่แบบว่าก็มันแบบ
มึงขับดีๆเถอะ
เฮ้ย
โค้ชเอาไปถือซิ ไหนลองถือที่โหมันหนักอ่ะ
ไหนอะ
ไหนบอกว่าจะจับคนไง
ทำไม นี่เห็นไหมมันจับไปแล้วเนี่ยหันมาหาเราแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมนะครับนี่ก็คือเป็น กล้องนะครับคือเป็นไม้จับนะครับอันละหลักร้อยเราไม่ซื้อเราซื้ออันยากๆมาใช้นะใช้หลักพันเสร็จแล้วเป็นไงส้มบอก เฮ้ยงึดไหล <laughs> ใช้ไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังติดไฟแดงอยู่นะครับแล้วก็ยังงงอยู่นะว่าตอนนี้มองจอหรือว่ามองกล้องมองทางรูไหนมองยังไงต้องแบบเป็นมือใหม่หัดทำคลิปนะครับต้องบอกก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่แยก แยกกันเถอะนะแยกกันเถอะคนดูกับเรานะไม่ใช่อยู่ใน
นินจา แยกเขาเรียกแยกพระพลาใช่ไหม
แยกนินจาแยกอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราเรียกว่าแยกนินจามานานแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีตลาดนัดนินจา นะคะเป็น แบบยาวมากแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่มีแล้วเนาะเขาย้ายไปแล้วใช่จริงๆแยกเนี้ยเขามีชื่อเรียกแต่
จริงๆเขามีชื่อเรียกนะ ไม่ได้ย้ายยังอยู่
อ้าว <laughs> อยู่ปะวะนินจาเขายังอยู่เหรอ
ยังอยู่ ก็พี่อ่านยังมาเดินยังบอกอยู่เลย
อุ้ยนินจาเขายังอยู่
นินจาเก่า
ย้ายไปตอนไหนวะ
เขาเรียกนินจาเก่า
<laughs> นะครับแล้วก็ แต่ตรงก่อนตรง <laughs> อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะตุกตะกะตุกตะกะนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเขา ตรงเนี้ยตรงสี่แยกเนี่ยนะคะเขากำลังจะสร้างอะไรไม่รู้นะ
ยาก
เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะว่าเขาจะสร้างอะไรอ่ะเดี๋ยวหันไปดูส้มหน่อยว้าวนี่ นะจ๊ะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะข้างหลังอ่ะโลโก้รูปหมาน่ารักโอ้ย
เจ็บตา ไปขับรถไป
โอเคเดินทางกันต่อเดินทางกันต่อ
นะ ไปเดี๋ยวไปดูเส้นทางกัน
I'll show you all the scars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. My baby, you will know. My baby, you don't know. My baby, you don't.
ทาดา มาถึงแล้วนะคะร้านพริกขี้หนู
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
โอเคก็คือจริงๆแล้ววันนี้เราจะมา ดูทุเรียนพาส้มมากินทุเรียนนะคะแต่ว่า
แล้วไหนทุเรียน
ทุเรียนไม่ขายค่ะวันนี
เต็นท์ว่างเปล่าเขาไปเอาทุเรียนอ้ยู่
อดเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน
โอเคบาย
No roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots.
มาว้าวว้าวว้าวถึงร้านแล้วนะจ๊ะอาหารที่เราสั่งไปอย่างแรกเลยมาได้แก
ข้าวเป่ล่า <laughs> เฮ้ยแต่ปกติไปร้านเวลาที่ไปร้านอื่นอ่ะข้าวเปล่ามักจะมาทีหลังนะ
<laughs> อ่ะ ใช่
เฮ้ยแต่ร้านนี้ข้าวเปล่ามาก่อนดีอ่ะ
นะคะ
นะคะ
นี่โค้ชให้ชมวิวข้างหลังหน่อย <laughs> นี่ค่ะก็จะเป็นเหมือนแบบกำแพงที่เขาเพ้นไว้อะนะคะอันนี้ก็เห็นแต่หัวเรานะคะ
ใช่เป็นมุมที่แบบมาถ่ายรูปได้
มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะตอนแรกอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่พอมาถึงสั่ง
ตำหอยดองเลยจ้า
<laughs>
นางสั่งตำหอยดองจ้า
เป็นโรคแบบเห็นส้มตำอะไรเปรี้ยวๆไม่ได้เลยตอนนี้ทุกคนนะต้องเข้าแล้วแหละ
อะไรวะ ใช่คือที่มาร้านนี้เนี่ยส่วนหนึ่งคืออะไรรู้ปะ คือแบบ คนนึงอยากกินข้าวคนนึงอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ทุเรียนไม่มี
ใช่ แล้วจะบอกว่าที่นี่ขนมบ้าบิ่นอร่อยมากนะคะทุกคนต้องมา
ใช่ส้มก็อยากมากินขนมบ้าบิ่นด้วย
ใช่นะคะ
อืม
ราคาย่อมเยาแล้วก็ให้มองไหนเนี่ยโค้ช
เออมองตรงไหน
มอง <laughs> ทำไมฉันมองจอแล้วตามันดูเหงียนอะมองฝั่งนี้ไหม
มองรูไหม รูกล้องอ่ะ
ไหนลองซิถ้าเรามองรู้หน้าเราเป็นไง
หน้าก็สวยอยู่แล้วมองไหนก็สวยอยู่ดีอ่ะ
บ้า
เฮ้ย ช้อนอยู่ไหนเนี่ย
โอเคขณะนี้นะคะระหว่างรออาหารกันนะคะเดี๋ยวรอดูว่าโค้ชอ้อกับโค้ชส้มกินอะไรกันบ้างวันนี้นะรอแป๊บ
A few moments later.
มาแววนี่เลยนะคะส้มกินบะหมี่แห้งกับ ตำหอยดอง
ตำหอยดอง
<laughs> มาร้านก๋วยเตี๋ยวกินตำหอยดองก็ได้อยู่นะอ่ะโค้ชกินอะไรครับ
เออ นี่ฮะ
โค้ชเป็นไรอ่ะ
เกาเหลาเกาเหลา
เอาเรามา
เตี๋ยวเรือของแท้เลยอะเกาเหลา
ยกคนขึ้นบกนะคะอันนี้
หมูตุ๋น
มาในเรือกับข้าวเปล่าวันนี้เรากินกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปต่อที่ของหวาน
อ่า ถูกต้อง
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time.
Yummy, yummy, yummy.
มาแล้ว
แล้ว
ตอนมาอย่างสวยตอนกลับปากซีดหมดแล้วกินเขาไปด้วย
<laughs>
นี่พร้อมอาหารว่างนะจ๊ะ
เรียกได้ว่ากินข้าวพร้อมลิฟต์
ใช่
หมดแล้วนะครับนี่เป็นไงชามนี้ผักแทบไม่เหลือ
งั้นๆนะรสชาติงั้นๆ
อร่อย
<laughs>
<laughs> ผักแทบไม่เหลือเพราะอะไรแบ่งส้มกิน
ใช่เลยนะคะโอ้โฮมื้อนี้อิ่มมากนะคะเพราะว่าแบบ
ส้มตำดูส้มตำด้วย
เกลี้ยงมาก <chuckles> แต่ช่วงนี้ก็จะกินเราสองคนเนี่ยจะบอกว่าเป็นสายกินที่แบบ
เกลี้ยงเลย สายแซ่บช่วงนี้
กินได้ไม่เยอะหมายความว่าสองคนมันจะสั่งได้น้อยอยู่แล้วนะแต่ว่าก็จะแบบกินแบบเน้นปริมาณมาก
ใช่ เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงนะครับก็เดี๋ยวจบจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะ
<laughs> ใช่
ไปเตยโลงนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่านวันเกิดอ้อมาได้ 2-3 วันเนาะปก
ตอนนั้น
ฮะอย่างวะ
โค้ชยังไม่มีเวลาอานะคะ
พูดชนกันใครจะมา ไอ้ตอนนั้นคือปกติแล้วเนี่ยเราจะทำมาใส่บาตรพอแม่ก็คือแบบเวลาวันเกิดเนี่ยจะไม่มีฉลองนะปกติอ้อเนี่ยแม่ก็จะแบบว่าพาใส่บาตรนะคะปกติจะใส่และอะไรไม่ปกติพูดปกติตลอดเลยจะใส่แบบว่า
อา ไม่ปกติก็คือไม่ตื่นไง
เก้ารูปสอง รูปหรือองค์นะรูปสิ
9 9รูป
เก้าอ่ะนะแต่ตอนนี้ไม่ตื่นไม่ตื่นนะครับแล้วก็ เลยส้มก็เลยบอกว่าไปทำบุญลงศพไหมไปเตยลงไหม
อานะคะ
ไปสิท่ามกลางอากาศแบบนี้เราต้องไป
ใช่ค่ะไปแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนต่อนะคะก็คือร้อนๆเดี๋ยวก็เข้าบ้านนะคะตากแอร์ประมาณนั้นเลย
ใช่ ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ไปไหนมากนะก็
อา
เราก็จะพานะคะส้มกับอ้อนะคะก็จะพาลัดเลาะกินอะไรในชลบุรีนี่แหละง่ายๆนะตามสไตล์ส้มอ้อวอแวร์
ตาดา อาของคาวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปตอนแรกเนี่ยเรากะว่าต่อด้วยทุเรียนแน่นอนเฮ้ยแต่ทุเรียนไม่ขาย
ทุเรียนปิดเต็นท์หนีไปแล้ว <laughs>
บ้าบอที่สุดเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปต่อที่บ้าบิ่น
บ้าบิ่นร้านนี้อร่อยนะปักหมุด
ครั้งที่แล้วมาแล้วแบบว่าตอนแรกเอ้ยมันดูไม่ค่อยน่ากินเนาะ
ครั้งที่สองจะเป็นยังไง
อร่อยเลยอ่ะครั้งแรกคือดูไม่น่ากินแต่ซื้อไปกินบนรถแล้วแบบเฮ้ยอร่อย
ใช่แต่ว่าวันนี้จะร้อนหรือเปล่าหมายความว่ามันจะร้อนไหมเพราะว่าคนทำไม่อยู่เหมือนทำใส่กล่องไว้แต่ไม่เป็นไรลองดูเรามาดูลองดูแบบ
ใช่ทำเอาไว้นะคะ
feel เย็นเฮ้ยแต่วันนั้นที่เราทิ้งไว้ที่บ้านอะตอนมันเย็นแล้วมันก็กินได้นะอร่อยอยู่อะฮะ
โอเค
ประมาณนั้น
งั้นเดี๋ยวเรา
จ่ายตังค์ก่อนไหม
จ่ายตังค์
หรือไปจ่ายทีเดียว
กะว่าลุกเลยไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคร
บ๊ายับาย
บ โหลิ้นดีจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ย
A few moments later.
<laughs> โอเคนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมไปเต้ยลงนะครับหรือว่าบริจาค
แต่เราจะตากแอร์
ใช่แต่ว่าเราแตกตากแอร์ในรถก่อนนี่ พร้อมกับรับทาน
ตากแอร์รับทานบ้าบิ่น
ของหวาน รับทานบ้าบิ่นกันค่ะทุกคน
ชิมค่ะ
ขอโทษนะคะทำไมหอมจังเลยอ่ะ
ทำไมหน้ามืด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 ๆ
มันมืดอ่ะ ตรงนี้มันมืดแน่เลยอ่ะ
นะคะ นี่บ้าบิ่นนะคะเขาทำแบบชิ้นอลังวางเวอร์มากทุกคนอ่ะชิม
อืม
ยังอร่อยเหมือนเดิมไหมนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าคือไม่ร้อนนะ
อร่อย
เพราะว่าคนพ่อค้าไปไหนไม่รู้นะคะ
ใช่แต่ว่า ขออนุญาตนะคะ แต่ว่าร้อนๆอร่อยกว่า ตอนที่กินแบบครั้งที่แล้วร้อนๆอร่อยมาก
คือจะบอกว่าบ้าบิ่นของที่เนี่ยคือเขาจะไม่ใส่แป้งเยอะมั้งนะ เพราะว่าเราเห็นในความเป็นมะพร้าวของเขาค่อนข้างเยอะใช่นะคะ
มะพร้าวเยอะมาก อร่อยนะครับอ่ะ เดี๋ยวระหว่างทางเราก็กินบ้าบิ่นไปด้วยขับรถไปด้วยนะมีคนป้อนอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงที่ โรงเจนะครับโรงเจ เป่าฮกตั้ว
โรงเรียน
วุฒิวิทยา
เป็นโรงเรียนเก่าของโค้ชเองนะคะ ที่สอนให้โค้ชพูดภาษาจีนได้อย่างเช่นคำว่า
ฉงชิงฉงฉงชง
你好
นี่ฮาว
我爱你
我爱你
เจียมีกาย
เจียบ้าบิน
เจียป้าบอสื่อ <laughs> ไปกันดีกว่าค่ะ
เจียป้าบอสื่อแปลว่าอะไร กินพ้องไม่ตาย
กินแล้วว่างมากไปบา
<laughs>
ยมาถึงแล้วค่ะที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ที่เราจะมาบริจาคโลงศพหรือว่ามาเต้ยโลงศพนั่นเองนะคะ วันนี้ นะ ไปกัน
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low.
นี่เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ใบอนุโมทนาบัตรอันนี้มาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้พระจีนกันนะคะ เพื่อขอพรเนี่ยนะ ไปจ้า
I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Stop claiming what you own. Don't think of
เย้ คอมพลีทแล้วนะคะสำหรับภารกิจวันนี้ตั้งแต่ช่วงหากินนะคะ จนถึงหาเที่ยวนะวันนี้เที่ยวประมาณนี้เลย
ถือว่าวันนี้เป็นการเที่ยวแบบการทำบุญนะครับก็เป็นสถานที่เดียวนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในเยอะมากนะคะเพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรเราก็ไหว้พระทั้งสองคนเนาะ
ใช่ค่ะต้องทำภารกิจนะคะ แล้วก็วันนี้ได้เรียกว่าได้เต้ยลงศพเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ก็ขอให้ผลบุญนี้นะคะ ขอให้ครอบครัวของเราทั้งสองคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับที่ได้รับชมคลิปของเรานะครับก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับก็ได้รับบุญด้วยกันแล้วกันเนาะ
ยกขึ้นสูงนิด ไม่เห็น
เห็นไม่เห็นข้างหลังใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เห็นหน้าสวยๆหล่อๆของเราสองคนไว้นะคะยังไงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะกด subscribe นะคะแล้วก็ติดตามเราสองคนกับช่องส้มอ้อวอแวร์นะคะใช่ไหมโค้ช
ใช่ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะกรุ้งกริ๊งกริ๊ง
กดกระดิ่ง กิ้งกิ้ง
นะคะผมก็ถือว่าเราสองคนก็เป็นมือใหม่ในการอยาก ทำคลิปนะคะเก็บไว้ดู แล้วก็แบ่งปันความสุขนะคะความสนุกสนานนะคะผมก็ถ้ายังไงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะจ๊ะ
อย่าลืมติดตามเขาด้วยนะ กริ๊งกริ๊งกริ๊งบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย